สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ MGZS 1.5D i-SMART ปี 2019 นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาท ราคานี้ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 300,000 เลยครับ เครดิตดีออกรถจบอยู่ที่ 10,000 บาทครับ ผ่อนสบายๆ 7,500 6 ปี ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 1,500 cc ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ NAVI กล้องถอยหลัง สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่เขตประเวศกทมครับ เบอร์โทรติดต่อ 0614432829 ทางร้านเรามีประกันหลังการขายนะครับ รับประกันทุกระบบเลยครับ 1 เดือน หลังซื้อจากเราไปรถเป็นอะไรเรารับผิดชอบทุกอย่าง ครับผม เอกสารในการจัดไฟแนนซ์มาดูรถแล้วปรึกษากันได้ที่ร้านเลยครับ ทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษา ทุกข้อสงสัยครับ ดันทุกเคสครับผม